พี่พี่ขาเรือนไมล์ที่มันเป็นอนาล็อกแบบเนี้ยค่ะ พี่พี่สงสัยไหมเนี่ย เวลารถถอยหลังอะแล้วเรือนไมล์มันจะถอยหลังไหมเออเดี๋ยวหนูไปถาม คนในบริษัทดูก่อนเนาะแล้วจะมาทำการทดลองให้ดู
ผัดกอพิซซ่าค่ะ จะถามว่าถ้ารถบรรทุกนะคะ เป็นไมล์แบบอนาล็อก ถ้ามันเดินหน้ามันก็จะเดินหน้าใช่ไหม แต่ถ้ารถมันถอยหลังล่ะ อ่ะไมล์มันจะเป็นยังไง
มันก็ต้องเดินหน้าแหละ มันก็เหมือนเวลาหรือเปล่า มันก็ต้องเดินดิไม่ไม่มันจะเดินต่อไปไม่ว่าจะถอยจะเดินหน้าถอยหลังไม่มันก็จะเดินวะ
เหรอ อ่ะ
อืม น่าจะประมาณนั้นแหละ
คิดยัง
ไม่ได้สังเกตเลยว่ะเรื่องเนี้ย
อืม
โหลึกเกิน
อ่า
สรุปว่าเดินหรือไม่เดิน
อ่ะ เอามาเลย พูดมาเลย
เดิน
เดินเดินไปไหน
อืม
เดินไปที่รถอะ
ไม่ใช่ เดินหน้าหรือถอยหลัง ถ้ารถมันถอยหลังอะมันเดินไปไหน
ไม่จะเดินไปยี่สิบ
อะไรของมึงวะเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นว่าเขาถามว่าไม่มันเดินหน้า
หมายถึง
งงว่ะ
แม่หนูจะถามว่า
ว่าไงจ๊ะ
ไม่รถบรรทุกที่มันเป็นอนาล็อกอะแม่
จ้ะ
ถ้ามันเดินหน้า
โอนครับผม
ไม่มันก็จะไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วถ้ารถมันถอยหลังอะแม่ มันจะถอยหลังไหม
พร้อมเพย์ใช่ไหมครับ
ไม่น่าถอยนะ มันต้องเดินหน้าอย่างเดียวสิจ๊ะ
จริงเหรอ
ใช่
แป๊บนึงนะครับผมขอเบอร์
แม่แน่ใจไหม
แน่ใจ
เดี๋ยวดูไปทำการทดลอง มันจะเดินหน้าหรือมันจะถอยหลังคะ
ไม่ถอยหลังหรอก
มันจะ
ไม่มีถอยหลัง
ไม่มีถอยหลัง
มันตัดไปเอง
มัน
เข้าเกียร์ถอยปั๊บก็ตัดเลย
มันนิ่งเหรอคะ อ่า
ครับ
รถมันเดินไปข้างหน้าไหมมันก็จะเดินหน้าใช่ป่ะ
ใช่
แล้วถ้ารถถอยหลังอะ
มันก็มีไม่ถอยมันก็นิ่งเลย
จริงเหรอไหมมันจะนิ่งเหรอ
อืม
จริงเหรอ
อืม มันจะหมุนถอยหลังไงมันมี
เหรอ
มันมีเข็มค้ำอยู่
บางคนก็บอกว่าถอยหลังบางคนก็นิ่งบางคนก็เดินหน้าอย่างเงี้ย มันนิ่งเหรอ
นิ่งเลย
เอามันไม่ มันไม่ถอยหลังตามรถเหรอ
ถอย
อ่าเดี๋ยวหนูไปทำการทดลอง หนูอยากรู้ว่า ถ้ารถบรรทุกอะที่มันเป็นอนาล็อกใช่ไหมไม่อะไปไหน?